อาบบ่
ฮ้อนเด้อยู่พุ่น
เพิ่นฮ้อนเพิ่นมาอาศัย
อาบบ่ เบิ่งเบิ่งสิว่าให้เบิ่ง
อยู่บ่องดินมันเย็นๆเด้
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาโทษได้บ่ดูจักกันนี่
บัดสิอัน
หน่อยหนึงพอได้เติมไป
โดย
ขี่ไปหม่องมันมีน้ำมันน่ะแล้วเด้อ
โดยโดยลูก
โอ้เห็นในนั้น
บ่ขึ้นบ่
หรือว่าเอาขวดลงต่ำกว่าหันบ่
ตามแบบนี้บ่ อันนี้ได้ขึ้นแล้ว
โอ้ได้บ่แซนเพลงในพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่อนได้พี่น้องเนาะ แต่ว่ากลัวยังบ่ได้
มีโอ้ยแซนโอ้ย สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเปิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย พ่อๆกับแม่น้องอนนท์ยามค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะตะเว้นแดงๆพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะมาดีอยู่หั่นเจหลังคา เฮือนซานแม่อุษาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนมีอยู่
เด้อพากันถ่าให้แดดอ่อนก่อนจังพากันกลับพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางอันทีมงานน่ะเพิ่นกลับกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเบาจิตน่ะสาวมีนาก็พากันกลับเมื่อว่าสิไปเยี่ยมพี่น้องอยู่ห้องหมอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพากันเมื่อแล้วยังเหลือแต่เฮาสองคนเนาะอยู่ถ่ายแดดอ่อนก่อนจังกลับพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนสิกลับเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศยามแลงๆให้พ่อแม่พี่น้องป้าดุง เบิ่งก่อนจัก วิดีโอหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาบน้ำก่อน
บ้าเด้อผู้
อาบน้ำก่อนจังเมื่อ
บ่าวแสน ผู้บ่าวแสนพี่น้องเอ้ย เด้อโยมน้ำ
น้ำอาบก่อนจังสิเมื่อ
โยมเมื่อบ่
สบายดีเด้อ
โดย
พากันไว้
ผู้ มายังอันนี้
เบิ่งสิอาบให้มาเขายังอาบอยู่จ้ะ
อาฮ้อนเด้อยู่พุ่น
อาบบ่
เพิ่นฮ้อนเพิ่นมาอาศัย
อาบบ่ เบิ่งเบิ่งสิว่าให้เบิ่ง
อยู่บ่องดินมันเย็นๆเด้
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาโทษได้บ่ดูจักกันนี่
บัดสิอันเอาน้ำโพดให้อีดีวันมีนี้บาดนี้ <laughs> เอาเลียกินโอ้ย อย่าแกล้งเขาเหรอ
เออยังนอนหนีบอยู่สินะว่าได้กันเนาะ
โอ้ยเป็นแต่สร้างอีดีพี่น้องเลยเนาะโอ้นะอย่างอะเล่อะเล่อะเล่เยอะ
โอ้เต็มเลยเนาะ
เป็นบักอันบักลูกกกอะไรเนาะ
นี่
เออ
ผู้ลูกกกหยุ่มใส่
โอ้คนเจ้า
นะ
คักๆเนาะ
ใบใส่ใบอาบเนาะสบายแล้วสะพี่น้องเอ้ย
มันยุ่มง่ายได้เดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวหยุ่มง่ายบ่แม่บัดนี้
โดย
โอ้มันยุ่มง่ายสบาย
คักๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็
มันมาบ่แพ้เหือบ่แพ้แฮงเนาะ
คนนี้
บ่แน่พูดนะ แต่เฮ็ดหยังอันนั้น
ใช่ล่ะบ่เฮ็ดหยัง
เลยใช้
พูนย่องแล้วพูน
ยาโอ้ยหักไปหมดแล้วบักอันนี้ ยาแม่
ย่องได้พุ่นแม่พุ่น
ยา เบิ่งยาโอ้ยตายแล้วบัดนี้
ลูกเจ้าหันพุ่น
โอ้ยของแม่บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบักลา
เออ
ป้าดพุ่นน่ะเฮ็ดแล้วผู้ย่องแล้วผู้
โอ้ยลูกชายนะโอ้ยถือบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
เออ
ไปลูกไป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  อย่าเฮ็ดอันนั้นอย่าดื้อลูก
คือได้สองโตแล้วแม่บัดนี้
ผู้นึงเอาไปปลูกผู้นึงเอา
โอ้ยพุ่นพุ่นเฮือหลังนั้นตัวหนึง
เออ
แม่ตัวดึงตัวเดียวนี่แหละนี่ตัวนั้นน่ะ
ผู้นึงเอาไปปลูก
เพิ่นมาเล่น
ของแม่น้ำพ้นเออคือแม่น้ำพ้นน่ะนะ
เด็กน้อยอุ้มมาเล่นนะเนาะ
คนเนาะ
หันบ่นั่นเฮ็ดใส่แล้วบ่หัน
ฮะ
เออหูได้เฮ็ดเป็นหูได้
เฮ็ดเป็นฮู้เฮ็ดใส่เฮ็ดให้เฮาแพงเพิ่นเนาะ
โอ้ เฮ็ดใส่แม่เออเป็นตะแพงเด้
เออพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดใส่นะลูก
เป็นแต่แพงนะเฮ็ดแต่ปุ้ยอยู่
เฮ็ดได้บ่คือตุ๊กตานะลูก
เลี้ยงอันใดก็แพงอันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
แม่เขาคอกไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
บ่ได้ผู้ โดย
โดย <sighs> เนาะ
โดย
<laughs> สบายดีอีกแล้วพี่น้องหลายเทื่อ
รถเขาคอกก็ได้รถนะ
ข่าวคอกเรียบร้อยรถกันเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ข่าวหม่องข่าวบอนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาใส่ก่อน
น้ำมันก็หมดแล้ว
น้ำมันก็เบิดแล้ว
พอได้ขี่ไปมื้ออื่นอีก
ทางห้านเพิ่นก็เติมให้เฮาหน่อยหนึงเนาะ
เออลองไปเรื่อยมื้ออื่น
ว่าบ่ได้
ฝึกอีก
ว่าเฮาบ่คือเฮาขี่มาเองได้พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
เฮาขี่ซื่อ
ถ้าเฮาขี่มาเองนะเฮาแวะเติม
ดื้อนะเฮ็ด
เออเฮาขี่
อยู่ในปั๊มเนาะ
เออ
มาให้ทางแม่เพิ่นเลย
เอาแล้ว หมดแล้วบ่เขาเฮ็ด
อันนี้บัดเฮาอัน
อย่าดื้อนะ
เบิดคักแล้วบ่แม่
ยังเหลือจักอันขีดหาแม่น้ำมัน
โอ
บ่เหลือแล้วบ่
้ยังหน่อยเดียวลูก
ยังน้อยเดียว
ขี่ออกไป
นั่นแล้วยังว่า
ขี่ออกไปฮอดอยู่บ่หม้อง
บ่แม่จะซื้อมาใส่อันกระตุกหลอกลูกมาถอกมาเทใช่
บ่สิแบ่งให้เนี่ยพอได้จักขวดน้อยหนึงอะนะพอได้ใส่แล้วก็
เอาขวดมาดูดเอาจากรถบ่
บ่บัดนั้น บัดสิออกไปมันบ่ยันมันบ่ฮอดแหล้วเนาะเพราะว่าขามาเฮาบ่ได้เติมเพราะว่า
ใส่รถใหญ่มา
ใช้รถจักรบ่ตามมาเด้แล้วก็บ่ได้ซื้อน้ำมันมา
รถ ใหญ่บ่ต้ามา น้ำมันเฮาเติมอยู่บ่มื้อนี้
เออคิดว่าน้ำมันลูกหมดแล้วก็
เด้อมันยังได้อยู่
อ๋อดูดเอาใส่ให้แม่เพิ่น
เอ้ยขวดมาด้วยไหมน่ะ
เอายังดูดเนาะบ่มี
ขวดน่ะ มีอยู่ยังมีอยู่อยู่
โอ
บ่แซนเตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ย
้
ที่ว่าตะกี้น่ะมักพ้อคนอยู่ข้างทาง
น้ำมันเบิดสิเนาะช่วงน้ำมันแพงๆอะเนาะบ่แซนเนาะ
น้ำมันเบิดพี่น้องเนาะ บัดนี้บ่กล้าได้เห็นอยู่หักบ่กล้าไปถามเพิ่น ย้านโจรย้านหยังไปเลยพี่น้องเอ้ย
FC คอมเมนต์มาบอกหลายเนาะว่าโอ้ยว่า จังเทื่อเพิ่น
บ่เฮ็ดลูก
เออแม่นอยู่เฮาหวังดีกับเพิ่นน่ะ
อยากแม่นอยู่ว่าอยากหวังดีอยากช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอย่าว่าเพิ่นแบบบ่แม่นคนดีสินะพี่น้องเอ้ย FC เป็นห่วงก็เลยบ่ค่อยได้จอดเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดได้ว่าจะใส่แม่นะลูก
มีบ่แม่
เฮ็ดคือจังใส่แม่
เพิ่นเด้อ
ใช้ได้บ่แม่
นี่ ก็บ่เป็นหยังละวะเนาะ
อายุ
น้ำ
มีเว้านำบ่เบิดเลยเด้
เออบ่หมดแล้วเด้
เอาร้อยหนึ่งพอได้เติมไป
โดย
ขี่ไปหม้องมันมีน้ำมันน่ะเด้อ
โดยโดยลูก
เฮ็ดแนวใดล่ะบ่แซนบัดนี้ เฮ็ดแบบนั้นได้บ่ เป่าเอาโอ้
ไป
ใช้คือจะม้อย
อันนี้ใช่เออ
จับถ่ายอยู่แม่จับอยู่
โอ้เฮ็ดแนวนั้น
บ่ขึ้นบ่
หรือว่าเอาขวดลงต่ำกว่าหั้นบ่
เออตามแบบนี้บ่
ໂອ້ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ບໍ່ແສນ?
ຄິວ.
ໂອ້ ໃສເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ຳມັນກະ
ເອົາພໍໄດ້ໄປຮອດອັນນັ້ນນະ
ພໍແລ່ນໄປຮອດຮ້ານຂາຍນ້ຳມັນເນາະ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຫຼາຍເຕີບເດ້ເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ
ພໍໄດ້ຕື່ມໃສ່.
ເອົາ
ໂດຍ
ພໍໄດ້ຕື່ມໃສ່ໄດ້ໄໝເດີ.
ໂດຍ
ເອົາໃສ່ພໍໄດ້ຂີ່ໄປອັນນັ້ນພຸ້ນໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປຮອດຮ້ານໝ່ອງອັນເພິ່ນຂາຍນ້ຳມັນເນາະ.
ເປັນຫຍັງລະວ່ານີ້ເນາະ.
ປະມານ
ຂີ້ດິນຂີ້ດອນນີ້
20,000.
ແມ່ນໆ ປະມານນັ້ນໂລດເດ້ຫະ. ແພງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າກົວຍັງ
ແມ່ ໂອ້ຍ ແຊນ ແຊນ ໂອ້ຍ ໜ້ອຍເທົ່າໃດແຮງ
ມັນ ໂອ້ຍເນາະ.
ຂ້ອຍກະເຊີແລ້ວກໍບໍ່ຈັກຄວາມເວົ້າ.
ປ້າ ຂີ້ຄຸ້ມໂລດແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ໄປລ້າງ ໄປລ້າງ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ກະຢ່າເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຕົກໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຖືກນ້ຳມັນໄດ້ນີ້.
ແມ່
ກໍວ່ານ້ຳມັນນີ້ມັນຊິເຫີຍໄປຢູ່.
ໂດຍ.
ມັນຊິ
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ວ່າແຕ່ວ່າດັງໄຟຢູ່ໄກໆແດ່ເນາະ.
ກໍໄດ້ລູກພຸ້ນ.
ໄດ້ເອົາເຄຍຂີ້ດິນໜ້ອຍເທົ່າໃດທີ່
ເນາະ. ໂອ້ຍ ກຳລັງວ່າຊິວ່າທຽບກັບຄຸ້ມລາຄາ
ເນາະ ໜ້ອຍ
ເນາະ ຄືເຂົາວ່າແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ໜ້ອຍເທົ່າໃດເຮັດເຮຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີລູກເດີ.
ໂອ້ ເຮຍເຕີບເລີຍກິນນີ້ເນາະ.
ຫຼາຍເຕີບ.
ເອີ ກໍພຽງນີ້
ປຸຍໆ ລົງບາດໜຶ່ງ.
ເອີ ປະມານນີ້ແຫຼະນີ້.
ໂດຍ ປ້າແຕ່ເຮຍເກືອບ 10,000 ພຸ້ນເຈົ້າກໍຊິ.
ກຳລັງຊິວ່າປະມານອັນ 20,000 20 ປາຍພັນຕົວະ.
ມືໄມ້ລອຍແທ້ມື້ນີ້ເປັນແນວໃດ? ບໍ່ສະບາຍບໍ່?
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າມືໄມ້ລອຍ ມັນຫຼຸດມືຊື່
ບໍ່ ໄຄຢູ່ຊະເນາະ ຢ່າວ່າມືໄມ້ລອຍ ເມື່ອຍມຽວ.
ມັນກະດູດມືເຮົາເດ້ຊະເນາະ.
ໄປລ້າງອອກອັນນັ້ນຫັ້ນນະ. ເອີ
ເປັນຫຍັງດອກ ມັນເຫີຍໄປແລ້ວ.
ເຫີຍຢູ່ຂ້າງລ່າງອອກນຳ ມັນຈັ່ງອັນນັ້ນເນາະ. ລາງເທື່ອໄປໃກ້ພື້ນໃກ້ໄຟດູ ວຸບໄປໄດ້ເຮັດແນວໃດ. ເອົ້າ ມານອນອີກເລີຍ ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ເພິ່ນເຢັນເພິ່ນໄດ້ຫັ້ນເນາະ. ເອີຍ ເປັນແຕ່ແພງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮີ້ຍ ແມ່ດຽວກັນບໍ່ນີ້ແມ່?
ໂອ້ຍ ແມ່ດຽວກັນລູກ. ແມ່ດຽວກັນນະ.
ອັນນີ້ ໂຕນີ້ນະເປັນຂອງອັນແມ່ອຸສາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາເບິ່ງ ມົດ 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 ມົດເຂົ້າຕາເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ນັ້ນເອົາ ຜູ້ນີ້ເອົາ. ໂດຍ ຕະກີ້ນີ້ມີຢູ່ຫ້າໂຕ.
ຫ້າໂຕ.
ເພິ່ນມານອນຢູ່ນຳກອກພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເຢັນຕິຫັ້ນເນາະ.
ເດ້ ເພິ່ນຢາກ
ໂອ້ ຜູ້ທາງຜູ້ຕາເວັນແດງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ໄວ້ທາງນີ້ກໍໄດ້.
ມື້ນີ້ກໍພາກັນມາມອບລົດໃຫ້ທາງແມ່ເພິ່ນ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລົງມາຢູ່ພີ້ເບິດມື້ເລີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໄປທາງໃດ ຊິໄປທາງໃດຕໍ່ກໍພໍດີຕົກກະເທີນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບວ່າ ອັນ ເພື່ອຖ່າຍຄລິບເນາະ ເພື່ອອັບຄລິບລົງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ແລ້ວກະ ตกกระเทินแล้วก็เลยบ่ได้ไปทางใดต่อพี่น้อง เลยอยู่
มาว่าน
ทางที่ทางแม่อุษาอยู่คือเก่าจนเท่าค่ำพี่น้องเอ้ย
ก็คือว่า ผู้เพื่อนก็จะได้มาฮอดที่แล้ว
เป็นจั่งใด
มาอยู่พี้มันก็กว้างทางนี้คือกัน
แนวใดบ่าวแสน เฮือนซานเฮามีงบแล้วบ่
เตรียมแล้วได้พี่น้องเนาะ
เตรียมแล้วบ่ หามื้อไว้แล้วบ่
สิคุยกับช่างเพิ่นก่อนเนาะ
ว่าแนวใด
เดี๋ยวสิคุยกับทางช่างเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นสิจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ช่างนี่เฮาสิเอาทางใดเนาะ ช่างนี่
เดี๋ยวตอนแรกน่ะ เคยเว้ากับช่างรถไว้ก่อนแล้ว
โดย
แต่พอมาเห็นช่างเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก็ช่างผู้นี้เพิ่นก็เฮ็ดไวว่องไวทันใจอยู่นะ
กับหนึ่งมาเพิ่นก็ว่างงาน
แม่น เพิ่นก็ว่างงานครับ ช่างรถนี่เดี๋ยวสิถามเบิ่งก่อนว่าเพิ่นโอเคแล้วบ่ แนวใดหั้นนะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นสะดวกมาแล้วก็สิให้เพิ่นมา ก็คือว่าเพิ่นบ่สะดวกมาก็เฮาอาจสิได้คุยกับช่างที่ว่ามาเฮ็ดเฮือนแม่อุษานี้
เฮ็ดอันกระท่อมแม่อุษานี่เนาะ
แม่น แม่น พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แต่ว่าทางช่างเพิ่นก็ เพิ่นอันผู้ช่างสุดที่ว่ามาเฮ็ดกระท่อมแม่อุษานี่ เพิ่นว่างเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่างเวียก
ทางช่างรถเพิ่นน่ะ เพิ่นยังเฮ็ดเฮือนไผก็ตอนนี้นะบ่าวแสน
เฮือนน้องมวยบ่
เฮ็ดเฮือนน้องมวยเนาะ พุ้น บ่าวจิต <laughs> บ่าวจิตเอากุ๊บข่อยมาถิ่มไว้นี่บ่ บ่าวจิต โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อันนี้ก็บ่าวจิตเฮ็ดได้พี่น้อง
บ่ได้ชวนโฮม
คนละโซนโฮม <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอ้ย ไม้เพิ่นเอามาให้
ไม้อันเพิ่นมาให้มื้อนั้นเนาะ
แม่น หลายหลาย
เพิ่นเอามาให้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยพุ้น
มีแต่ว่าสิให้เพิ่นมาไล่เบิ่ง จักสิเฮ็ดแบบว่าสิมัน 15 ต้นเด้ แต่สิให้เพิ่นคูณเบิ่งหั้นนะ มันสิตกแบบใด จักเมตรคูณจักเมตรซี้นะ เพราะว่ามันสิมีห้องน้ำในตัวเฮือนเด้
บ่ได้เฮ็ดทรงแบบคือเฮือนแม่ตู้พันบ่
เฮ็ดทรงคือเฮือนแม่ตู้พัน แต่ว่าเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเฮาสิเอาคูณเท่าใดนะ
โดย
สิเอา คำว่าเฮาเฮ็ดทรงแล้วมันยาวเด้ มันสิยาวเด้ ยาวอยู่ ได้สามห้อง ได้สามห้อง เอ้ย สี่ห้อง สามห้องเนาะ นี่ นี่
ถ้าว่ายาวก็ต้องยาว อันตั้งออกไปทางทางพุ้นเนาะ
ทางหน้าห้องหนึ่ง ทางในห้องหนึ่ง
คือมีอันงบตั้งเฮือนนี่ทางแม่เพิ่นฮู้แล้วบ่ว่าซั่น
แม่น บอกแจ้งเพิ่นแล้ว
โอ้ แจ้งมื้อนี้เลย
แจ้งมื้อนี้เลย
โดยอยู่ทางคลิปบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปติดตามรับชมเบิ่งรายละเอียด
แจ้งเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
เรื่องยอเฮือนยอซานพี่น้องเอ้ย ทางแม่อุษาเพิ่นเนาะ แล้วก็ผู้ยักผู้ใหญ่ที่ได้ชดซอยทางแม่เพิ่นเข้ามา กะทางคลิปบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะไปถามเบิ่งทางแม่เพิ่นดูเพิ่นดีใจอยู่บ่เนาะ
สิได้ตั้งเรือนได้ติ
เออสิได้ตั้งเรือนตั้งศาลได้ถามเบิ่งอยู่ความรู้สึกเพิ่นเป็นจั่งใด
โดย เป็นจั่งใดเลาอยู่ไสเดี๋ยวนี้เลาอยู่หั้นอยู่บ่ <laughs> มีแต่ว่าให้ทางบ่แสน
<laughs>
ปรึกษากับช่างก่อนเนาะว่าเพิ่น
แม่นเดี๋ยวข้อยสิคุยกับช่างเบิ่งก่อนหั้นนะว่าสิเฮ็ดมื้อใด
โดยแล้วก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮ็ดทรงแบบใดหั้นนะ
อ่า สิ ตั้งเสาขึ้น
ก็แต่ว่าก็เฮ็ดแบบตั้งไว้คือโมเดิร์นนี่ล่ะว่าบ่
แม่นๆสมมุติเรื่องนี้แล้ว
ทรงคือโมเดิร์น แล้วก็สิเฮ็ดปิ้นหน้าออกไปทางพุ่นเนาะว่าซั่นเนาะ
อ่า
ทางตอนนั้นเรามา
แล้วมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ตอนเรามาแรกๆนั่นแต่บ่ทันได้มีหยังน่ะคือกว้างอยู่พี่น้องเอ้ยเลินก็ได้เนาะ บัดพอมีแห่มีทรายมีเสามีกระท่อม มีบล็อกมีหยังมาโลด คือแคบบัด <laughs>
มันเครื่องหลายเนาะ
คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเครื่องเฮาอันปะแม่นจุดนั้นจุดนี้เนาะ
เอาเครื่องหยังมาใส่มันก็เปลี่ยนไปแล้ว อ่า
ก็มันก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ป้าสไปถามเบิ่งความรู้สึกของแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจั่งใด ดีใจอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ๋อเป็นจั่งใดทางแม่เพิ่นดีใจอยู่บ่
โดยดีใจลูก
อ้าเติมมื้อนี้หลายอย่างหลายแนวเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
อ้าเด้อ
ดีใจรถนี่ก็พอแล้วแม่ก็ได้
ดีใจรถนี่ก็พอแล้วบ่เอาบ่เฮือน
โดย โอ้ยก็เอาลูก
เอา <laughs> ถามแปลกเนาะ <laughs> เด้อถามหยอกแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาหมดละลูก โดย เอาแล้วลูกให้เป็นโดย โดยลูกให้เป็นดิน
เป็นได้ดีใจบ่ฮู้จักว่าสิได้ยกเฮือนยกซานแล้วมื้อนี้
โดย โดยดีใจลูกดีใจชุดลูก
ดีใจเนาะ
โดย
นอนหลับอยู่บ่มื้อแลงนี่
ก็รับแน่บ่รับแน่ลูกก็คิดนำรถแน่คิดนำดีใจหั้นนะดีใจว่าโอ้
หลับแน่บ่หลับแน่
โดย
คิดนำเฮ็ดหยังรถน่ะ
คิดหั้นแล้ว คิดว่าชีวิตนี้ก็สิบ่เคยได้แบบนี้หั้นนะก็สิบ่ได้แบบนี้
บัดนี้ก็ได้เด้เด
โดย้ได้แล้วแล้วก็ข้าก็ดีใจลูกแม่นี่ดีใจชุด
พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจบ่ดีใจก็เสื้อก็แถมมานำรถบ่อันใส่น่ะ
โดย โดยโดยโดยลูกแค่มากับลูก
ใส่โลดเนาะบ่ได้ร้อนบ่
ใช่โลดแม่ก็ได้บ่ได้ฮ้อนลูก
พี่น้องใส่เสื้อใหม่เลย
โดย คิดแล้ว
<laughs> ล็อกไว้เรียบร้อย
โดย
เอาบ่ได้ อยู่ในบ่ได้มีปลาแดกปิ้งนัวบ่ว่าสิเฮ็ดกินน่ะบ่ยากบ่ล่ะบัดนี้
โอ้มีลูก มีกับใส่เองมันบ่ยากลูก
ใครเอา ดอกแม่นได้พี่น้องเอ้ยพู้
โดยล็อกไว้แล้ว
อยู่ทางรถก็ล็อกอีก
โดยล็อกแล้วลูก
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าโดด <laughs> อย่ามาใกล้ก็ได้พี่น้องล็อกไว้เรียบร้อย
ล็อกหมดประตูตอนแรกก็ปิดซื่อล่ะลูก
<laughs> โดย
ปิดซื่อแล้วก็ยาแล้วบ่มีหยังดอกแต่ก็เบิ่งไปนั่นแหละลูกแม่ก็นอนเป็นบ่เป็นปกติดอก
โดย นอนก็ใกล้อยู่เด้หั้นเด้เนาะก็บ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีหยังดอกก็นี่ก็เพิ่นอยู่เนาะ
แล้วก็คอกแคกอีกเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยเฮือนหลังนี้เพิ่นก็ออกมาอยู่นี่แมลงเพิ่นนอนที่พี่เด้นี่
โดย
หาดิ
อันเพื่ออันไผนี่ก็เปิดเบิดคืนเลยล่ะว่าแม่
โดย 6 โมงเช้าเลยแหละ
อ๋อเปิดตั้งแต่
6 โมงแลง 6 โมงครึ่ง
6 โมงแลงจนฮอด6 โมงเช้า
โดย โดยปิดเอง เฮืองตลอดเวลาแหละลูกกลางคืนก็ได้
ก็โฮงเฮืองอยู่เด้เนาะ
โดย
บ่มีหยังดอกแม่เอ๋ยมีแต่ว่า
โดย
รักษาเนาะ
โดย
การขับขี่หั้นแหล้วแม่เอ๋ยให้
โดย
ระมัดระวังเนาะ ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ยินทางบ่าวแสนเพิ่นก็ย้ำหลายเทื่อเนาะว่าบ่อยากให้ทางลูกเต้าจับบายปานใดเนาะย้านว่า
โดย โดยลูกโดยโดย
เว้าตามความจริงพี่น้องเอ๋ยเนาะเด็กน้อยเห็นแบบว่าขี่แล้ว
โดย เขาแฮ่งขี่ไปอีกแฮ่งม่วนแหล้ว
คะนึกคะนองสินะย้านว่าห่วงความปลอดภัยแม่เอ๋ยเนาะมีแต่ว่าให้ทางแม่นั่นแหละเป็น
เขาบ่คิดว่านั่นอันนี้ดอก โดย
หลักเนาะการ
โดยลูก
ใช้รถพี่น้องเอ๋ยเนาะการขับขี่
โดย
ให้ละทางแม่ฝึกเนาะ
โดย
ขี่ไล่ได้บ่พอได้ได้บ่
แล้วก็ โดยก็พอได้แน่ลูก
อ
มื้ออื่นืเช้าอีกหั้นเด้ก็มื้อฮื้ออีกแม่ก็ฝึกแล้วก็เพื่อสิออกไปตลาดตลาดนัดเฮานี่แหละ
ม โดย ตลาดนัดอยู่โรงเรียนนี่เนาะก็ถือว่าบ่ได้แม่นทางใหญ่ปานใดเนาะ
โดยโดย บ่ลูกแม่ยังบ่ได้ไปทางใหญ่ลูก
โดย ก็ค่อยไปค่อยมา
โดย
ก็ฝึก มื้อเหมือนมีน้ำมันแล้วออกไปซื้อน้ำมันแล้วก็มาค่อยขี่นำหมู่บ้านจัดสรรนี่ก่อนเนาะบ่พาออกไปทางอื่นทางไกล
โดย โดยลูก โดยลูก
ย้านเด้เนาะ <laughs> ขี่บ่เป็นเดี๋ยวเพิ่นเอาเมือคืนเด้
โดย
สิให้อยู่บ่
โนบ่แม่บ่ให้ดอกลูก
บ่ให้ <laughs> ต้องเป็นแน่นอนเนาะบ่เป็นก็ต้องฝึกเอาเนาะ
แม่ต้องเป็นแน่นอนลูก โดย ได้ลูกได้
บ่ให้คืนแล้วถ้าให้แล้วคือให้เลยเนาะ
โดย โดย
เออแบบนั้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าขี่บ่เป็นน่ะเพิ่นเอาคืนได้เพิ่นว่า
จังใดก็ได้ โดย
แต่อันนี้คือแม่นี่เพิ่นบ่ให้ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าหยอกทั้งแม่เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ลูกเต้าไปไสละบัดนี้คือสะม้อยสะมี่แท้
พูนไปเฮือนนั่นแถวบ่พัดพู้นแหละ
ไปหม้องหมู่เพิ่นพู้นแหละเนาะ
โดยมองหมู่หลายคู่หลายคนพู้นแหละลูก
โดยบ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่คือค่ำแหน่
บ่ มืดซะก่อนลูก
มืดจั่งนึ่ง
โดย
นึ่งแล้วก็เฮ็ดกินเลย
แนวนั้น โดย
นึ่งข้าวสุกแล้วก็เฮ็ดกินเลยนอนเลย
โดย อาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอน
น้ำในก็โยมสบายเนาะ
โดย
เป็นได้คักอยู่บ่โยมน้ำ
ก็บ่เป็นหยังคักลูกแบบนี้ค่ะบ่คือ
บ่ได้แพ้เหือแพ้แฮง
โดยบ่คือแบบนี้นี่
บ่คือตอนเราจับมันดึงเอาตอนคาท่อเลย
โดย โดยแบบนี้บ่สบายลูกสบาย
สบายคักปานหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
เตอ มื้อวานนี้ซุมเฮาก็พากันเมื่อเฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้แล้วเรียบร้อยยังเหลือแต่เทพื้นอันการเปื้อนหั่นเนาะ
โดย
พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะจักมื้อจังเทให้ทางแม่เพิ่น ผู้หมาเพิ่นก็นอนอยู่แต่น้ำก๊อกนั่นแหละ
บ่
มันร้อนเด้
อย่าคิดว่าหมดแล้วเนาะหัวจังไคทางนี้บ่ไปทางไหนแหละตัวนะฮะ
เพิ่นพากันเห็นหัวจะไข่เนาะกินนี่เนาะ
อ้อจนหมดจังว่าโอ้ยยาและไปเฮ็ดได้
<laughs> โดยเป็นได้เฮาบัดนี้สิพากันกลับบ่บัดนี้
อืม กลับได้บ่บัดนี้
เนาะเพราะว่าแดดก็
กับป้าได้ไหมบัดนี้เนาะ
โดยก็เย็นแน่แล้วเนาะ
เริ่มอ่อนแล้วเด้เนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
คือว่าบ่เย็นก็ได้ 5 โมงปลายแล้วล่ะว่ะ
โดยตอนนี้ก็ 5 โมง
ประมาณนี้แหละ
6โมงก็ยังเย็น
อยากมอ6 โมงแล้วเดะ
เนาะโอ้
อยู่นี่แม่
แม่น
โหจังว่า
ถ้าว่า
แดดก็ได้
เย็นคักกว่านี้ก็คือค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย 7 โมงไปแล้ว
แม่น 6 โมง 7 โมงนี่คืออากาศน่ะพอดี แต่ว่าค่ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้นั่น 5 โมงแล้ว แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็
โดย
โอเคอยู่ เมือได้อยู่พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้เนาะ
โดย
โดย มีแต่ว่าเท่านั้นแหละแม่เอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ทั้งลูกก็พากันเอาของขวัญ
โดย
อัน
สาธุเด้อลูก
โดย ของคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ FC ก็ย่องมาหลายหลายพี่น้องเอ้ยว่าแม่อุษาขยันแท้เด้ มารยาทดีแท้เด้ <laughs> ดีใจอยู่บ่
โดย แม่ก็ดีใจสุดๆ
ดีใจสุดๆ เนาะ โดย
ดีใจสุดๆ แล้วแม่ก็ได้
โดย แม่น มื้อนี้ก็ทั้งลูกก็พากันกลับเด้อ บัดนี้เด้อ โดย เมือปะแล้วบัดนี้
อยู่ดี
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
โดยลูก
บางเทื่อบ่าวแสนก็อาจสิได้มาอยู่เนาะ บ่าวแสนเนาะ
โดย
หรือว่าได้มาอยู่บ่มื้ออื่น
ยังบอกบ่ได้เด้อ
ยังบอกบ่ได้เนาะ เอา รอลุ้นเบิ่ง
โดย
ฟังเบิ่งก่อน ได้มาบ่ได้มากับพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็อาจสิบ่ได้มาเนาะมื้ออื่น ต้องได้ไปคุยกับช่างเพิ่นเรื่องอัน ย่อเสาย่อหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาซะ
ลูกเด้อ
เนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ ก็มีแต่ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาเนาะ
โดย
โดย สาธุเนาะ อยู่ดีมีแฮง
บ่าวแสนก็ได้
โดย
นั่นแหละ ก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัยลูก โดย ได้ก็ฮอดเฮือนฮอดซานลูกเอ้ย
โดย สาธุแม่เอ้ยเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย โดย
เมือป้าเด้อเนาะ โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ โดย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่น้องอนนท์ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็จบอยู่เฮือนแม่อุษาพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพังเบิ่งเนาะ บางเทื่ออาจจะบ่ได้ไปนำบ่าวแสนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนาะ อยู่ไปอยู่ฮับอนนท์น้อยก่อน มื้อเช้านี้ได้ยินเพิ่นว่าอยากให้แม่มาฮับว่าซั่น เพราะว่าบ่ได้ฮับเพิ่นหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปฮับเพิ่นอยู่โรงเรียนหลายมื้อแล้วเนาะ โดยก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอยากให้แม่ไปฮับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อซื้อรถก็เลยบ่ได้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นว่าพ่อตู้ไปฮับหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งมื้ออื่น ถ้าว่าจั่งใดก็สิได้อยู่เฮือนนำอนนท์ก่อนมื้ออื่นเนาะ ไปส่งเพิ่นแล้วก็สิได้อยู่ท่าฮับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ถ่ายคลิปอนนท์น้อยให้ป้าดุงเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เอาจั่งซั่นก็เดี๋ยวแม่น้องอนนท์ก็สิจบคลิปแล้วเด้อ คลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทางแม่น้องอนนท์เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ สบายดี